3ขาเล็ก Stronger นะครับ ความหนา 2 มิลนะครับ สินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ H123 นะครับ 3ขาเล็ก Stronger นะครับ ความหนา 2 มิลนะครับ เดี๋ยวทนอึดลายเฉพาะตัวตามนี้นะครับ Kevlar สีม่วงครับ หาที่โล่งกว้างนะครับ รอบนะครับชดเชยทิศทางนิดนึงนะ ปั่นนะครับ ปั่นสะบัด ปั๊บ สวยงาม โอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับ124ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับ Kevlar สีม่วงนะครับตัวนี้ ปั่นสะบัด แล้ว ปึ๊บรอบนะครับ ปั่นสะบัด ปั๊บ สวยงาม ปึ๊บโอเค ไปออกกำลังกายครับผ่านครับ125ลายเฉพาะตัวด้านหลังด้านหน้าตามนี้นะครับ Kevlar สีม่วงสวยๆนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บอีกรอบนะครับสวยๆเลย ปึ๊บ อีกรอบนะครับบินต่ำปรับให้บินสูงนิดนึงโอเค รอบจบนะครับ ปึ๊บ โอเค หมดห่วงเรื่องคุณภาพผ่านครับสินค้าถึงแล้วอย่าลืมสแกน QR code ชมคลิปสอนก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ เราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ
Come on.
Jeans with the fur, the whole club was looking at her. She hit the floor, she hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the strap. She turned around and gave that big booty a slap. She hit the floor, she hit the floor. Next thing you know, shorty got low, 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 low.